เนื่องจากว่าอุทกภัยเป็นทุกภัยของน้ำ โรคที่อาจจะไม่หายหลังจากที่เราหลีกเลี่ยงแล้วก็คือโรคติดเชื้อ ต้องดูแลเป็นพิเศษในกรณีที่เรามีผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงในเรื่องของภูมิคุ้มกันเช่นมีโรคเบาหวานก็อาจจะดูแลยากและอาจจะลุกลามได้
น้ำลดโรคผุดทรุดกันทั้งเมือง จากอุทกภัยที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าคงมีหลายคนค่ะ คงได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยนะคะ แต่ว่ามากไปกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือโรคที่มาจากน้ำท่วมนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่เกิดจากน้ำท่วมค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมาริสาพงศ์พฤทธิพันธ์ค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เกิดอุทกภัยนะคะ แน่นอนว่าผลกระทบนอกจากจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของเศรษฐกิจ แน่นอนเลยก็คือสุขภาพเราก็จะได้รับผลกระทบด้วย อยากให้อาจารย์พูดหน่อยค่ะว่าการที่เราเกิดอุทกภัยนะคะเรามีความเสี่ยงที่จะเจอกับโรคผิวหนังอะไรบ้าง
เนื่องจากว่าอุทกภัยเป็นทุกภัยของน้ำผิวหนังเราสัมผัสน้ำเป็นเวลานานนะคะโรคที่พบบ่อยที่สุดก็คือโรคน้ำกัดผิวหนังที่แตกแล้วก็ลอกรวมถึงบางคนอาจจะมีตุ่มน้ำเล็กๆนะคะชอบขึ้นบริเวณข้างนิ้วมือจริงๆแล้วถ้าเราเป็นขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้าเราหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำต่อไปก็มีโอกาสจะหายได้แต่ว่าโรคที่อาจจะไม่หายหลังจากที่เราหลีกเลี่ยงแล้วก็คือโรคติดเชื้อเช่นโรคเชื้อราโรคแบคทีเรียโดยอาการของโรคเหล่านี้ก็จะคงอยู่ถึงแม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำแล้วก็ตามค่ะ
โรคที่คุณหมอพูดมาต่างๆนี่คือเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ไหมคะ
โดยทั่วไปโรคเชื้อราที่เกิดจากการแช่น้ำเป็นเวลานานนะคะจะเป็นโรคที่ไม่ติดต่อเพราะว่าเป็นเชื้อที่อยู่ในร่างกายแต่ก็ต้องบอกว่าบางทีเราก็จะมีโรคเชื้อราบางตัวนะคะเช่นเชื้อราที่เรียกว่าเดอร์มาโตไฟต์นะคะหรือโรคกลากก็จะมีโอกาสติดต่อกันได้
ทีนี้อยากให้คุณหมอบอกลักษณะอาการแต่ละโรคที่พอจะเห็นได้ชัดนิดนึงว่าถ้าขึ้นตามมือตามเท้าแล้วเราเป็นโรคนี้แน่นอน
ต้องบอกว่ามี2โรคที่อาจจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะนั่นก็คือโรคที่เกิดจากการระคายเคืองจากน้ำนั่นคือน้ำกัดเท้าเนี่ยแหละนะคะกับโรคเชื้อราเนื่องจาก2อย่างนี้เองเนี่ยก็จะทำให้มีผื่นแดงแล้วก็มีการลอกของผิวแล้วก็มีอาการคันได้รวมถึงทั้ง2โรคเองเนี่ยสามารถทำให้เกิดตุ่มน้ำขึ้นได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วสงสัยว่าจะเป็นโรคแบบใดนะคะก็แนะนำมาพบแพทย์ดีกว่านะคะ
ค่ะ เราควรมีการเตรียมตั้งรับมือหรือว่าป้องกันจากโรคที่เกิดจากน้ำท่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะปัจจัยที่1นะคะคือเราอยากจะให้ทุกคนนะคะป้องกันตัวเองจากการสัมผัสน้ำเป็นเวลานานนะคะมีอุปกรณ์ป้องกันนะคะหรือว่าสัมผัสแล้วก็ขึ้นมาซับให้แห้งถ้าน้ำนั้นเกรงว่าจะไม่สะอาดก็อาจจะต้องทำความสะอาดนะคะล้างหรือฟอกสบู่แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้พวกแอลกอฮอล์เพราะอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองและเกิดผื่นขึ้นมาแทนปัจจัยถัดไปที่อยากให้ดูแลนะคะก็คือการป้องกันตัวเองจากสัตว์มีพิษด้วยในช่วงอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยสัตว์ต่างๆก็ต้องหนีน้ำมาเหมือนกันปิดช่องว่างอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าสัตว์มีพิษเองเนี่ยอาจจะอันตรายทำให้เราเกิดผื่นที่เจ็บปวดได้มากๆนะคะฝากดูแลกันเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วค่ะอยากให้คุณหมอนะคะส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยรวมถึงคนที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยมาหน่อยค่ะ
ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะคะให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะรวมถึงคนที่เพิ่งผ่านอุทกภัยมาและกำลังจัดบ้านกันอยู่นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความปลอดภัยนะคะจากโรคภัยต่างๆนะคะที่มาจากน้ำท่วมด้วยค่ะ
บางคนที่เขาผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยมาแล้วแต่ว่าแผลต่างๆยังไม่หายเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอควรปล่อยทิ้งไว้หรือว่าไปพบแพทย์ดีคะ
ถ้าเกิดว่าผื่นไหนนะคะที่กินเวลานานและยังไม่หายนะคะก็แนะนำให้พบแพทย์นะคะเนื่องจากว่าการติดเชื้อต่างๆที่เรียนไปเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆก็มีโอกาสจะไม่หายทีนี้อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะในกรณีที่เรามีผู้ป่วยนะคะที่มีความเสี่ยงในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเช่นมีโรคเบาหวานนะคะเรื่องของการติดเชื้อบริเวณเท้าเนี่ยก็อาจจะดูแลยากหายยากและอาจจะลุกลามได้แนะนำให้พบแพทย์จะดีกว่านะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะเราทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากน้ำท่วมนะคะคุณหมอก็ให้สาระดีๆค่ะรวมถึงวิธีการดูแลตัวเองวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคที่มาจากน้ำท่วมนะคะดาวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะมีความปลอดภัยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็วแล้วก็กลับคืนสถานการณ์ปกตินะคะและในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมาริสาพงษ์พฤทธิพันธ์มากๆเลยขอบคุณอาจารย์นะคะ และใน EP หน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครต้องห้ามพลาดเลยนะคะฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องติดจอลจุฬาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆค่ะวันนี้ดาวและคุณหมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ